มาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว รถเกี่ยวคูโบต้า DC 93 นะครับ ตู้แอร์นะครับ รถออก จากห้างมาใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ทันได้เกี่ยวนะครับ แต่มันเป็นประสบการณ์คันที่2นะครับ ให้ถอด ฝาข้างครับ ตู้ ตะแกรงนะครับทางซ้ายนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ใช้มือหมุนออก4ตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ถอดไว้บ้างแล้วนะครับ จะมี4ตัวนะครับ ก็จะ การดึงออกนะครับ นี่นะครับน็อต4ตัว จากนั้น จะมีน็อตตะแกรงอีก3ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาถอดดูตะแกรงกันนะครับ น็อตเบอร์12นะครับ3ตัว นี่นะครับตะแกรงอันนี้ตะแกรงมากับรถนะครับตะแกรงสูง พอใช้ไปรู้สึกว่าฟางมันจะเยอะนะครับมันมากับข้าวนะครับ นี่นะครับ แล้วเรามาดูตะแกรงซิ่งครับ นี่นะครับ ดูนะครับความแตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นตะแกรงซิ่ง 4.5 หุนนะครับ อันนี้เป็นตะแกรงเดิมนะครับ ถ้าเราใส่แต่ตัวล่าง ให้แนะนำเป็นตะแกรง 4.5 หุนนะครับ ถ้าตัวบนตะแกรงบนเราไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับอันนี้ก็ เชื่อมดีเลยครับเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเชื่อมไปแล้ว เราจะมาใส่กันนะครับ คนเดียวครับ นี่นะครับ ก็เอาโครงสร้างเก่าเดิมนะครับเปลี่ยนแต่ตัวตะแกรงเฉยๆนะครับ ฟางจะน้อยลงนะครับ เวลามันร่อน ตัวเก่าฟางมันเยอะ ส่วนอื่นเราก็ปรับเอานะครับ จะมีปรับได้หลายระดับนะครับ จะมีข้าวเปียกแล้วก็ปรับ ข้าวหนาเราก็ปรับข้าวบางเราก็ปรับนี่ครับ ตัว93เดิมๆถ้าตัวบนเราไม่แต่งตะแกรง ตัวล่าง ขอแนะนำว่าใช้ ตะแกรงกลม 4.5 หุนนะครับ ข้าวก็ ฟางจะไม่น่าเกลียดนะครับ ยึดน็อต3ตัวนะครับ สำหรับ DC 93 นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปครับ